คืออันนี้เป็นนโยบายจากผู้บริหารนะท่านพลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชา เป็นนโยบายการสร้างสร้างทีมของเราเยาวชน นะเข้าสู่ Academy ร่วมกับโรงเรียนปทุมวิไล
มาจากสกลครับ
จากร้อยเอ็ดครับ
มาจากจังหวัดสุรินทร์ครับ เชียงราย
อยากเดินตามฝันนะผมชอบอินทรีครับ
อยากมาทดสอบฝีเท้าด้วยแล้วอยากเป็นนักบอลอาชีพ
เราจะมีเขาเรียกว่ามีเกณฑ์มาตรฐานในการคัดนะทักษะของฟุตบอลเบื้องต้นก่อนนะในเด็กวัยเล็ก วัยกลางนะครับก็คือการ ball control นะการเลี้ยงบอลแล้วก็ running with the ball ทุกอย่างเป็นเกณฑ์มาตรฐานและจดบันทึก record ไว้ เป็น เป็นสถิติต่างๆนะครับสามารถยืนยันได้นะว่าเด็กคนนี้มีความสามารถแค่ไหนนะเพื่อให้เกิดความยุติธรรม
อาจารย์ชยงเป็นระดับ เอ เอฟ ซี Instructor นะฮะเป็นระดับ top top ของเอเชีย เพราะฉะนั้นมันเป็นสัญญาณที่ทำให้น้องๆและผู้ปกครองทุกคนเห็นว่าเราจริงจังกับ Academy นี้ขนาดไหนนโยบายของเราชัดเจนเราต้องการให้เด็กของเราทุกคน ขึ้นสู่ชุดใหญ่ต้องเป็นผู้เล่นที่ดีและเป็นสุภาพบุรุษนะฮะแล้วก็อนาคตเนี่ยเราต้องการเราอยากเห็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยทุกคนเนี่ยมาจากอินทรีเพื่อนตำรวจเราเอาลูกของท่านมาเนี่ย เรารู้ว่าท่านรักลูกขนาดไหนเราก็อยากจะดูแลและ พัฒนาลูกท่านให้ดีที่สุด ตามความสามารถที่สโมสรจะทำได้แล้วผมก็เชื่อว่าอาจารย์ชัยยงขำเปี่ยมก็คือ คนหนึ่งที่ ดีที่สุดในประเทศที่ที่ ที่จะสามารถทำทำหน้าที่นี้ได้นะฮะ
มันเป็นการให้โอกาสเด็ก โอกาสเด็กที่แบบ มีฝีฝีเท้าที่ดีครับซึ่งต่างจากแต่ก่อนคือต้องขวนขวายเอง แต่เดี๋ยวนี้มีแบบมามาให้ถึงที่เลย
ที่น้องๆที่อยากจะเข้ามาสู่ Academy อินทรีเพื่อนตำรวจก็ต้องมีความมุ่งมั่นมีระเบียบวินัยแล้วก็ ตรงต่อเวลาเชื่อฟังโค้ช ถึงจะเป็นนักเตะที่ดีและขึ้นมาสู่ชุดใหญ่ได้ครับ
ก็อยากให้น้องๆตั้งใจขยันฝึกซ้อมครับคืออดทนแล้วก็ สู้ในทำในสิ่งที่เรารักให้เต็มที่ที่สุดครับผม
ที่ปีที่แล้วที่ปิดทีมชาติก็จารย์วิบูลย์เขาเอามาครับมาจากเชียงรายครับเอามาเข้าเพิ่งมาเข้าปีนี้ปีแรกครับ Academy ก็คัดรวมๆกันแล้วก็จารย์เขาเลือกคัดเข้ามาครับ หลายๆคนเพื่อแบบ เป็น Academy ของ อินทรีเพื่อนตำรวจครับ เล่นบอลอาชีพเนี่ยครับได้รับหลายอย่างครับได้รับประสบการณ์ ครับความอบอุ่นจากเพื่อนๆ จากอาจารย์เขา ฝึกฝนมาดีครับครับตั้งแต่มาอยู่นี่ก็เพิ่มมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมเยอะเลยครับทักษะทั้งประสบการณ์เพิ่มมากขึ้นครับอยากสร้างชื่อเสียงให้สโมสรเยอะๆอย่างเงี้ยครับความฝันสูงสุดก็ ทีมชาติเลยพี่ ครับไทยลีกอย่างเงี้ยครับ คนที่ เล่นไม่ดีมันอาจจะมีช่วงแบบตกไปบ้างก็อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อถอยสู้สู้กับมันสู้กับความท้อครับแล้วก็สู้ต่อไปจนถึงความฝัน
มันมีการเปิดคัดนักฟุตบอลอาริอันที่จังหวัดระยองครับ แล้วผมก็ได้ไปคัดที่จังหวัดระยอง เพื่อพัฒนา ฝีเท้าของนักเตะครับ เป็นความรู้สึกที่แบบว่าเป็นครอบครัวคนหนึ่งครับ ที่ผมขาดแล้วก็มีครอบครัวเนี่ยครับที่ ที่คอยเติมเต็มให้ผมตลอด ไม่ว่าจะมีเพื่อนอาจารย์หรือพี่ๆหรือทุกอย่างครับ เขาทำให้ผมมีชีวิตที่ดีขึ้น แล้ววันใดผมท้อผมก็นึกถึงตอนที่เพื่อนที่คอยอยู่ข้างๆตลอดครับ อยากจะเล่นฟุตบอลอาชีพ หรือไม่ก็ อยากจะเล่นดีสอง แล้วถ้าจะเล่นดีกว่านั้นก็ขอขึ้นไทยลีกครับ แล้วถ้าโบนัสเลยก็ขอติดทีมชาติแหละครับ ก็อยากจะฝากถึงน้องๆครับ ให้น้องๆทุกคนตั้งใจ อย่าท้อแล้วก็มุ่งมั่น แล้วก็ ขอให้น้องๆประสบความสำเร็จครับ